ใต้กันบ้างค่ะ ที่นั่นมีประสบนิกรมากกว่าหมื่นคนเข้าร่วมกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อ โดยล่ามประจำพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเชื่อว่าสาเหตุที่ประชาชนเข้าร่วมปั่นเฉลิมพระเกียรติจำนวนมาก เพราะความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ จนชาวมุสลิมเทิดทูนว่าทรงเป็นรายอกีตอ หรือพระราชาของฉัน ติดตามจากรายงานจากคุณ TICHILA พุทธสารพันธ์ค่ะ
เจ้าหน้าที่ใช้เฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนตลอดเส้นทาง 29 กิโลเมตรทั่วเมืองนราธิวาสให้ผู้ร่วมกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อในจังหวัดนราธิวาสมากกว่า 6,000 คน ซึ่งมากที่สุดใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้
แล้วก็จริงรอวันนี้อยู่
ล่ามภาษามาลายูประจำพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคนนี้บอกว่า ตลอดเวลาที่ทำงานรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาทนับ10 ปี จึงไม่แปลกใจที่วันนี้มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมปั่นเฉลิมพระเกียรติจำนวนมาก เพราะพระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณกับประสงค์นิกรใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยทรงมีพระราชดำริจะทำโครงการแก้ปัญหาความยากจน และพลิกฟื้นให้ประชาชนมีความอยู่ดีกินดี จนชาวมุสลิมเทิดทูนพระองค์ว่าทรงเป็นรายอกีตอ หรือพระราชาแห่งข้าพระบาท หรือพระราชาของฉัน
มาสร้างพัฒนาคุณภาพชีวิตให้คนที่นี่อยู่เย็นเป็นสุขอย่างเห็นได้ชัด โดยเหตุนี้พระองค์ท่านจึงเป็นอยู่ในดวงใจของคนไทยทุกคนโดยเฉพาะชาวจังหวัดนราธิวาสอย่างที่เมื่อก่อนนี้เคยเรียกพระเจ้าอยู่หัวว่ารายอสแย เดี๋ยวนี้เรียกว่ารายอกิตอแปลว่าพระเจ้าอยู่หัวของเราหรือพระเจ้าอยู่หัวในดวงใจของเรา
ไม่แตกต่างไปจากความรู้สึกของนักกีฬาพาราลิมปิกเกมทีมชาติไทย2คนนี้ แม้ร่างกายอาจจะไม่สมบูรณ์เหมือนคนอื่นๆ เพราะได้รับผลกระทบจากเหตุความไม่สงบ แต่ก็อยากแสดงออกถึงความจงรักภักดี
พ่อใช้เหงื่อมากเท่าไหร่ เรามาปั่นแค่ปั่นออกกำลังกายเราใช้เหงื่อน้อยกว่าแกะท่านมาก ท่านเสียเหงื่อมากกว่าเรา เรามาปั่นออกกำลังกายเสียเหงื่อ เพื่อท่านดีกว่า
เช่นเดียวกับชายชราซึ่งเคยป่วยเป็นโรคอัมพฤกษ์ในจังหวัดนราธิวาสคนนี้ หลังได้ทำกายภาพบำบัดและเริ่มหายดี ก็ตั้งใจที่จะมาร่วมปั่นเพื่อพ่อ เพราะความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินมายังจังหวัดนราธิวาส และอยากให้พระองค์ทรงมีพระสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์
ในใจว่าจะไหวแต่มันลำบากหน่อยที่สะพาน นั้นลงจูง เจ้าหน้าที่จะลุ้นไม่ให้ลุ้น ลุงมาได้ลุงต้องไปได้ เพื่อพ่อ
เป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะที่เราเห็นความร่วมมือร่วมใจของคนในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งแม้ว่าจะเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าประชาชนใน 3 จังหวัดกว่าหมื่นคนนั้น ก็ยังคงเข้าร่วมกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อนะคะ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ แม้ว่าเหตุความไม่สงบที่เกิดขึ้นต่อเนื่องจะทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเพิ่มการดูแลตลอดเส้นทางปั่นจักรยานใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยใช้รถยนต์หุ้มเกราะและวางกำลังเป็นจุดๆในพื้นที่สำคัญเชิงสัญลักษณ์ แต่วันนี้ก็มีประชาชนกว่าหมื่นคนที่เข้าร่วมกิจกรรมเพื่อแสดงพลังแห่งความจงรักภักดี ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของปวงชนชาวไทย TICHILA พจสารพันธ์ไทย PBS รายงาน